สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสมาชิกกลุ่ม VIP ออกมาเผยหลังแม่น้ำหนึ่งจ่อโดนจับจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ด่านขุนทดออกมาเปิดเผยว่ามีผู้เข้าร้องทุกข์ปมก่อสร้างพญานาคของแม่น้ำหนึ่งในพื้นที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาโดยไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างโดยบริษัทที่มีนางพิรดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งเป็นเจ้าของทั้งยังระบุว่าตำรวจสืบสวนเพิ่มเติมพบความเชื่อมโยงกับขบวนการเล็กออนไลน์นั้นโดยทางด้านนางณัตยาแสนประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาให้ข้อมูลสั้นๆว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะแจ้งความเอาผิดกับแม่น้ำหนึ่งแต่อยากให้แม่น้ำหนึ่งดำเนินการสร้างพญานาคให้ถูกต้องส่วนกรณีที่ชุดสืบสวนสภ.ด่านขุนทดมีการตรวจสอบพบว่ามีส่วนพัวพันกับเจ้ามือเลขออนไลน์นั้นเตรียมที่จะออกหมายจับนั้นกรณีนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานถ้าหากพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางด้านนางสาวน้ำนามสมมุติผู้ที่เคยนำเลขจากแม่น้ำหนึ่งไปซื้อเลขใต้ดินมีคนฝากกันรวมกว่า50คนยอดเงินที่ต้องได้จำนวน 11,843,350 บาทแต่เจ้ามือกลับเงียบหายหนีไปนางสาวน้ำบอกว่าตนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม VIP ของแม่น้ำหนึ่งยอมรับว่าต้องซื้อของหรือเครื่องรางก่อนจึงจะสามารถเข้ากลุ่มได้โดยภายในกลุ่มจะได้รับรู้เลขก่อนใครในทุกรอบของสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกทั้งในกลุ่มยังมีการให้เลขประเภทอื่นๆในทุกๆวันทั้งนี้ตนเคยได้ยินมาว่าแม่น้ำหนึ่งมีเส้นสายในกองสลากสามารถล็อกตัวเลขล็อกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก่อนผลรางวัลจะออกแม่น้ำหนึ่งจะนัดประชุมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งเพื่อพูดคุยถึงผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นถ้าแม่น้ำหนึ่งถูกจับตนคิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับเจ้ามือเนื่องจากปกติแล้วเจ้ามือจะอั้นเลขของแม่น้ำหนึ่งทำให้ลูกค้าซื้อเลขน้อยหากแม่น้ำหนึ่งถูกจับตนเชื่อว่าจะไม่มีการอั้นเลขอีกทำให้ลูกค้าสามารถซื้อเลขอะไรก็ได้ส่งผลให้เจ้ามือได้กำไรมากขึ้นดังนั้นการที่แม่น้ำหนึ่งจะถูกจับหรือไม่ไม่ส่งผลต่อคนเล่นเพราะเลขสามารถหาซื้อได้จากหลายแหล่งขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ